หยาดสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะไม่ได้ลง ทำงานแล้ว แจ้งไปอีก เออ นี่ยังไม่ได้ลงเลยฉันนะ เจ้าเนี้ย เดี๋ยวได้ไปลงเลยเขายังเฉยๆเมยๆอยู่
เลิฟขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้ำอ้อยตื่นไม่ทันน้ำอ้อยเลย
แต่เขาไม่มีบัตรหรอก
ตื่นสายวันนี้ ตื่นสวยเด้อจ้ามื้อนี้
หน้าหายตาทำงานเพลินเหรอ
หลับขี้เกียจตื่นอ่ะหมดแรง
หลับ ดีแล้ว ไม่ดูถาม ไม่พอ
รักเสมอสวัสดีค่ะ แม่เสมอมาอีกร่างขอบคุณนะคะขอบคุณแม่เสมอนะคะสวัสดีน้ำอ้อยนะคะสวัสดีเด้อ
เสร็จเลย ตัวเองมีไหม มีเหรียญเสียบสักเหรียญไหม ขอยืมก่อน อืม ไม่พอค่ะนี้ดีกว่าคุณมาก
ขาดเท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวหาให้5 บาท
ไม่เป็นไรค่ะ เอาว่ามัน5 บาท
ขอบคุณแม่เสมอนะคะ เอาเหรียญ5ให้แม่ค้าก่อนนะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ได้แล้ว วันนี้จะไม่มีคลิปยาวลงนะคะเราจะทำไฮไลท์ลงอย่างเดียว <laughs> ของกินเยอะของกินเยอะ เอาปลา4 ตัวค่ะ สวัสดียายน้องค่ะ สวัสดีพี่ทัชชาทักทายน้ำอ้อยนะคะ ทักทายกันไปเด้อหาซื้อแนวกินก่อน หาซื้อของกินก่อนนะคะ รถบอวิ่งบ่อยมากเลย จะไปหาซื้อมัน ไปซื้อมันซื้อฟักทองไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะ ทักทายกันไปนะคะ สวัสดีค่ะตุ๊กกี้สวัสดีนะคะมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณนะคะตุ๊กกี้ เมื่อคืนหลับอยู่ห้องตุ๊กกี้ตี 1กว่ามั้งแบตหมด <laughs> แบตหมดเลยปิดเนาะ แบต0%นะคะ เนี่ยที่ว่ามาแถวนี้มันก็จะรถติดเนาะเพราะว่าเขาทำถนนนะคะเปิดเลนแคบเนาะ ทำถนน ขอบคุณ9ดวงตานะคะ อันนี้คือตลาดดาวคะนองนะคะติดกับถนน เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ ออกเสียงได้เด้อ กับข้าวร้านนี้คนรุมคนรุม มีอะไรกินนะ
ปลาดุกกี่ถุงปลาดุกกี่ถุงพูดมาเลย
มียำ ยำน่ากินมากนะคะยำ ยำตีนไก่เนาะ ซุปเปอร์ตีนไก่ นี่ไงเราเจอแล้วฟักทองของเรา
จะซื้อไปฝาก